สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรัก ผมบ่าวนาสว่างดินครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ หลายมื้อเราบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาเป็นกับข้าวบ้านๆคือเก่านะครับ บ่ได้ไปไสนะครับมื้อนี้วันหยุดนะครับ ก็ บ่มีอะไรครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวพาลุย นะครับ ในครัวคือเก่า นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับ สดร้อนๆคล่องคอครับมื้อนี้ เฮาสิมาต้มยำใบกระเพรานะครับนี่ขาหมูเฮาเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเทศเครื่องแกงเครื่องต้มเฮาเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะครับบ่มีหยังหลายนะครับแต่ปกติก็มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับรากผักชี นะครับที่ขาดไม่ได้ครับ <coughs> ใบกะเพราครับคือพระเอกเขานี่ นะครับเนาะ เอา บ่หลายใหญ่ห้างครับ มาลุยกันเลย นะครับ นะครับไปเลย ตั้งหม้อครับนี่ติดแก๊สละ ใส่น้ำซุปครับ นี่หม้อกำลังร้อนน้ำซุปหรือว่าเป็นน้ำธรรมดาก็ได้ครับ นะครับ น้ำซุปใส่แล้วครับรอให้เดือดครับแป๊บนึง นะครับ มาครับผมบัดนี้หม้อเขาเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่เครื่องต้มไปเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีนะครับใส่ลงไปเลยครับพร้อมกันเลย นะครับเครื่องต้มของ ใส่ข่าอ่อนก็ได้นะครับข่าอ่อนก็สิดีนะครับที่หอมแบบกินได้พร้อมไม่ใช่นะครับข่าแก่อาจจะ ให้ความ เผ็ดร้อนมากกว่านี่ครับใส่ลงไปเลย นะครับเครื่องต้มของ หอมแดงนะครับสมุนไพรทั้งนั้นแล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกครับผม นี่ เครื่องเทศใส่ลงนะครับเดี๋ยวล้อหม้อเดือดครับ นะครับมาเบิ่งหม้อกันบัดนี้ หม้อเดือดได้ที่แล้ว นี่ครับเอาขาหมูลงนะครับ นี่ ใส่ดูกความครับผมใส่ดูกความเด้ เอาไว้แต่แห่นน้ำ นะครับ หรือว่าใครจะเอาแต่เนื้อก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาดูกมันใส่น้ำคือ ให้มันเพิ่ม ความหวานของกระดูกครับ น้ำซุปเขาสิแซ่บเลยว่าเท่าไปสินัวนะครับออกมานัวเลย นี่ โอ้ ว่าจะเฮ็ดหน่อยๆ บ่แม่นเด้อครับนี่ เต็มหม้ออยู่เด้ ขนาดขาเดียวเด้นี่ นี่ เห็นไหมครับ ปิดฝามาครับ รอหม้อเดือดครับ มาครับผม มาเด้ หม้อเขาเดือดละ เห็นปะ หม้อเดือดละ ปรุงรสครับ มาปรุงรสนำกัน เดี๋ยวเขามาปรุงรสครับ ตามด้วยอันดับแรกครับ น้ำปลาครับ ใส่เลยครับ ตามที่เขาชอบนะครับ มักหวาน มักเค็ม มักเปรี้ยว ตามใจชอบครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผม ผมใส่ประมาณนี้นะครับ เอาปรุงตามรสชาติที่เขาชอบนะครับ เขามักแบบใดเขาก็ปรุงแบบนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนรับประทานเอง หรือว่าคนกินเองนะครับ แล้วก็อาหารที่ถูกปากเขา แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยนะครับ เพิ่มความแซ่บครับ พริกลงไปครับนี่ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่มักครับ อันนี้ <laughs> ผมเอาเผ็ดจักหน่อยครับ เวลาซดมันจะได้คล่องคอแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ตามด้วยผงชูรสจักหน่อยครับ เพิ่มความแซ่บอีกนิดนึงนะครับ คุณเห็นบ่ โอ้ น้ำข้นเลยครับ น้ำข้นแดงเลย ปิดฝาครับ รอหม้อเดือด ขั้นตอนสุดท้ายครับบาดนี้ หม้อเดือดสุดท้ายครับบาดนี้ เพิ่มความแซ่บอีกครับ นี่ครับ ตามด้วยมะนาวครับนี่ เพิ่มความแซ่บไปอีกนะครับ ใผมักเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลาย ใส่ตามใจชอบ นี่ เพิ่มอีกครับ ความเปรี้ยว จี๊ดจ๊าดได้แล้วนี่ สุดยอดครับ น้ำลายแตกเลย ตามด้วยนะครับ ผักชีฝรั่ง ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ หอม เพิ่มความแซ่บนะครับ สุดท้ายนี่ พระเอกเขานี่ เห็นปะ ใส่เลยครับ ใบกะเพรานี่ โอ้ สุดยอด หอม นี่อู้ เต็มหม้อเลยหม้อกันเลยปุ๊บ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 เลยครับนี่เห็นปะ หอมใบกระเพราพร้อม เสร็จแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยว ปิดแก๊สครับเสร็จแล้ว ปิดแก๊สครับปิดแก๊สผมมีแผนกล้องกับเบิ้งด้วยนี่เห็นปะ นี่ปิดแก๊สแล้ว นะครับมื้อนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อบ่ยากดอกนะครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่สุขภาพ พ่อแม่น้องเขานะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับลาไปแล้วครับ